ก่อนสำเร็จต้องรู้จักล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ และบ่อยครั้งเมื่อต้องเผชิญกับความผิดหวัง หลายคนไม่สามารถปลุกพลังใจ พลังกายของตนเองให้กลับมาเข้มแข็งได้โดยเร็ว เหตุผลที่หลายคนล้มเหลวแล้วไม่สามารถลุกขึ้นได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ายังจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ เพราะไม่มีใครอยากขึ้นชื่อว่าเป็นคนล้มเหลว และต่างก็กลัวความล้มเหลวด้วยกันทั้งนั้นเมื่อไม่สามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้บรรลุตามเป้าหมายที่ต้องการได้ ทำให้หมดแรงจูงใจที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ และเมื่อไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป เพื่อจะได้ไม่ย้อนกลับไปเจอกับความล้มเหลวอีก เลยหมดกำลังใจจะฮึดสู้ ถ้าล้มแล้วไม่รีบลุกก็มีแต่จะบั่นทอนพลังของตัวเอง จึงควรยอมรับให้ได้เสียก่อนว่า ความล้มเหลวเป็นความจริงที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิต เหมือนกับเปาโลโคเอลโย นักเขียนคนดังเคยกล่าวไว้ว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ความฝันไม่อาจบรรลุได้นั่นคือการกลัวความล้มเหลว นั่นหมายความว่าถ้าเรายอมรับความล้มเหลวได้ เราก็จะเดินหน้าต่อไปง่ายยิ่งขึ้น และบรรลุไปถึงเป้าหมายได้ เพราะในโลกใบนี้ใช่ว่าจะมีแค่เราคนเดียวที่เคยล้มเหลว หรือเคยผิดพลาด เมื่อล้มไปแล้วก็ต้องลุกขึ้นใหม่ให้ได้ เพราะทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น แทนที่จะมัวแต่โทษตัวเอง ลองปรับความคิดตัวเองเสียใหม่ ด้วยการเรียนรู้จากความล้มเหลวที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ไม่กลับไปพลาดซ้ำในเรื่องเดิมๆ โรเบิร์ต คิโยซากิ นักธุรกิจชื่อดัง เจ้าของหนังสือขายดี พ่อรวยสอนลูกเคยกล่าวไว้ว่า ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแห่งความสำเร็จ คนที่หลีกเลี่ยงความล้มเหลว จึงเท่ากับหลีกเลี่ยงความสำเร็จด้วยเช่นกัน ดังนั้นหากอยากได้ชื่อว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ให้มองว่าทุกความล้มเหลวคือก้าวย่างสู่ความสำเร็จ และนำความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียน เพื่อจะได้กลับมายืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง และเดินหน้าต่อไปอีกครั้ง หากเปรียบความล้มเหลวคือบันได ยิ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่ ยิ่งเหยียบบันไดขึ้นไปสูงเท่านั้น หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ